เนี่ยแล้วพอเอารูปน้องมาตั้งนี่นะเดี๋ยวโฟกัสก็ไปโฟกัสด้านหลังอีกยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Petchphu นะครับสัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้มีคลิปลงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะเพราะว่าผมมีไปพักผ่อน vacation ของตัวเองนะฮะก็เลยไม่ได้มีคลิปสำรองอะไรไว้เลยนะก็ต้องขออภัยจริงๆนะช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีกระแสที่ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วแหละว่า Theater เนี่ยกำลังจะเหมือนปิดไปนะครับผมเพราะว่าสืบเนื่องจากว่าเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยเขากำลังจะปิดปรับปรุง renovate อะไรต่างๆเนาะทำให้ตัว Theater เนี่ยก็ต้องปิดไปด้วยนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ในเดอะมอลล์นะแล้วมันก็มีอีกกระแสหนึ่งว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการ renovate ครั้งนี้เนี่ยมันมีแบบ plan ออกมานะว่าชั้น 4 เนี่ยมันจะไม่มีตัว theater แล้วมันจะเป็นใน food court อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้หรือว่า theater จะย้ายไปที่อื่น ผมไม่ได้จะมาคลิปนี้เพื่อวิเคราะห์นะฮะเพียงแต่ว่าด้วยกระแสตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้เราอาจจะไม่ได้เห็น theater ไปสักระยะหนึ่งนะฮะไอ้เรื่องนี้มันน่าจะมีน้ำหนักและค่อนข้างจริงแล้วแหละเพราะว่าน้องๆก็ออกมาพูดบางส่วนแล้วแหละผมมีข้อมูลเท่าทุกคนอะรอดูกันอีกทีแล้วกันนะครับนั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราแอบใจหายนิดนึงเพราะว่าเราก็จะเคยชินกับ Theater ที่เดอะมอลล์บางกะปิอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นคือจุดที่เราเท้าความไปนะครับนำมาสู่คอนเทนต์ตรงนี้ก็คือว่าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ moment เรื่องราวเกี่ยวกับ theater ที่เราประทับใจผ่านรูปที่ระลึกที่ได้จากใน stage นั้นๆนะฮะที่ผม pre ไว้จริงๆ Official เนี่ยเขาก็จะมีรูปที่ระลึกใน theater นะครับมาให้ pre ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับสมมติ theater นี้มี4 stage 4 stage นะครับก็จะมีรูปที่ระลึกในแต่ละ stage ที่ไม่เหมือนกันนะครับที่ช่างภาพเนี่ยเขาก็จะถ่ายรวมในแต่ละสัปดาห์นั้นๆว่าเอ้ยจะเป็น create ยังไงบาง stage ก็เป็น stage วันเกิดเนี่ยก็จะให้เจ้าของวันเกิดถือเค้กอยู่ตรงกลางหรือยังไงก็แล้วแต่น้องจะ create ในแต่ละครั้งในแต่ละรอบนะครับก็จะเป็นเหมือนรูปที่บันทึกเรื่องราวความทรงจำในทุกๆสัปดาห์ไว้ส่วนตัวผมก็ที่ผ่านมาตอนแรกก็ไม่ค่อยได้ pre หรอกครับแล้วก็มามีช่วงปีนี้แหละที่เริ่มจะ pre เก็บไว้บ้างแล้วนะครับอยากจะมาพูดคุยมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังด้วยว่าแบบเอ้ยทำไมถึง pre รูป stage นี้นะครับผมแล้วก็มี moment อะไรที่เราประทับใจใน stage นั้นๆในวันนั้นบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาคุยกันเนาะ pre-order รูปในแต่ละครั้งเนี่ยราคาจะอยู่ที่100 บาทนะครับผมในการ pre เขาจะเปิด pre แค่แบบ stage จบเสาร์อาทิตย์เสร็จป่ะวันจันทร์ก็จะเริ่มเปิด pre แล้วก็จะเปิด pre แบบประมาณสักน่าจะเกือบอาทิตย์มั้งแล้วก็พอปิดปั๊บแล้วก็ออเดอร์ไปปริ้นแล้วก็ส่งให้เราอีกทีตามที่เราสั่งซื้อไว้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่ามี stage อันไหนบ้างนะที่ผมเริ่มซื้อ stage แรกที่ผมซื้อนะครับผมนี่จะเป็น stage นี้เลยนะครับเป็น Birthday Stage นะครับของน้องพีคนั่นเองนะฮะอันนี้เป็น stage trainee นะทุกคนนี่ครับที่นั่งที่ผมได้ก็จะเป็น D13 นะครับทุกคน <laughs> ทุกคนจะเข้าใจว่าผมตามน้องพีคคือตามห่างๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเขินไม่กล้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราอะถ้ามีโอกาสถ้าน้องไปงานอีเวนต์ไหนหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะไปหาน้องตามเชียร์ตามอะไรต่างๆอยู่บ้างโหแล้วนี่ stage วันเกิดอะเราจะพลาดได้ไงเนี่ยหรอไหมมันก็เป็น stage อีกหนึ่ง stage ที่เราเปิดใจเลยคือเอาตรงๆคือผมไม่ค่อยอยากไปวันศุกร์เท่าไหร่เพราะว่าวันศุกร์อ่ะมันดึกมากพอมันจบมันก็3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มอ่ะแล้วกว่าผมจะถึงบ้านก็เกือบเที่ยงคืนอะไรเงี้ยมัน มันไกลมากจริงๆแต่ว่ายอมครับต้องไปให้ได้ช่วงนั้นก็เริ่มเป็นช่วงตามน้องพีคแบบจริงจังมากขึ้นด้วยนะครับด้วยความที่มันแถวดีอะแถวหน้าด้วยนะโหดูใกล้มากรู้สึกว่า stage นี้เนี่ยผมไม่ได้แค่สุ่มตั๋วได้แล้วก็ซื้อรูป pre ไว้อย่างเดียวนะครับนี่ผมเนี่ยซื้อ stage ดูย้อนหลังไว้ด้วยนี่ครับ นี่ราคาซื้อเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 2,500 คุกกี้นะถ้าคิดเป็นเงินแบบง่ายๆก็คือ250 บาทนี่เงินบาทนะอันนี้400รูป100อันนี้250ก็รวมแล้วประมาณ750 บาท อันนี้คือ full set นะทุกคนถ้าเกิดใครอยากที่จะตามน้องๆแค่ stage เดียวผมก็ไม่ไหวแล้วผมก็มานั่งคิดราคาว่ะนี่คือ stage ที่แพงที่สุดว่ะเพราะว่าซื้อครบเซตเลยว่ะ นะฮะผมก็มีเวลาผมก็นั่งดูย้อนหลังบ้างอะไรเงี้ยก็สนุกดีสนุกดีนะครับผมมาที่ stage ที่2ครับผมที่ผมซื้อรูปภาพด้วยนะครับนี่เลยเป็น stage N5 บ้าง นี่อันนี้ stage วันที่13สิงหานะฮะสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจใน stage นี้ก็คือเป็น stage ที่นั่งใกล้ที่สุดตั้งแต่เคยนั่งมาและเป็นการดู N5 ในรอบแบบหลายเดือนมากผมไม่ได้สุ่ม stage N5 นานมากเลยที่นั่งครับดูครับ C110 ครับใกล้มากนี่คือนั่งใกล้ที่สุดตั้งแต่เคยนั่งมาแล้วครับแถว C แต่เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าทำไมมันเป็น C110 นะครับปกติมันมีที่นั่งเป็น100กว่าที่นั่งเลยเหรอ110ที่นั่งน่าจะเป็นช่วงที่เริ่มเปลี่ยนวิธีการ run number บนบัตรนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะชินกับว่าแถว C ใช่ไหมก็จะไล่1ถึง20 กว่าอะไรเงี้ย D กับ1ถึง20 กว่ามันจะประมาณนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากคือเราก็ชินกับแบบนี้แต่เหมือน Official เขาเปลี่ยนระบบเพื่อให้มันเกิดความเข้าใจง่ายเหรอวะไม่รู้เหมือนกันวิธีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ C110 อ่ะแถว C อยู่แล้วแต่เลข1ตัวที่อยู่ข้างๆ C เนี่ยเป็นเลขที่แสดงถึงว่าคุณอยู่ฝั่งไหนถ้ามองจาก stage นะฮะถ้าเป็นเลข1คืออยู่ฝั่งขวาถ้าเป็นเลข2จะอยู่ฝั่งซ้าย นี่คือการแบ่งฝั่งของเขาและเลขต่อมาก็คือเลขที่นั่งมันง่ายขึ้นจริงเหรอวะตอนที่ผมไปแล้วเจออะไรแบบเนี้ยเอาสมมติผมสมมุติขึ้นมาเลยแล้วกันเป็นที่นั่ง F14 มุมผมที่ไม่ได้รู้เรื่องแบบไม่ได้ดูนานแล้วแล้วมาดู F14 มันคืออะไรมันก็คือแถว F ใช่ไหมที่นั่ง14ไงแต่ปรากฏว่าทำไมมีคนนั่งก่อนแล้ววะปรากฏว่าอ๋อผมนั่ง F เลข1ข้างหน้าคือแทนฝั่งขวาแล้วผมนั่งที่นั่ง C อันนี้ตัวผมงงนะแล้วคนอื่นหลังจากนั้นที่มาดูก็เริ่มงงแบบนี้เหมือนกันมันก็จะมีความเข้าใจผิดอย่างเงี้ยเรื่อยๆหรือถ้าจะเอาแบบเข้าใจง่ายก็ C R C L R ก็แทนฝั่งขวา L ก็แทนฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยมันยังดีกว่าเอาง่ายๆคือผมรู้แหละว่าเขาอยากปรับให้ง่ายขึ้นแต่ว่าจริงๆแบบเดิมมันก็ง่ายอยู่แล้วปะวะ และที่สำคัญที่สุดของ stage นี้นะครับนอกจากที่ผมจะได้นั่งข้างหน้าแล้วก็จะมีเพลงของ N5 เนี่ยที่จะเป็นเพลงที่เขาจะเอาเครื่องบินขึ้นมานี่เครื่องบินกระดาษนี้นะฮะแล้วน้องก็จะถือมาประกอบกับเพลงเต้นแล้วก็ช่วงท้ายก็จะปาเครื่องบิน เอาพูดตรงๆนะตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่คิดหรอกว่าผมจะได้เหมือนจังหวะนั้นนะก้มหน้าไปแล้วอยู่ดีเครื่องบินก็เอวปึ๊บเอ้า มันคือตรงเราเลยอะแล้วผมก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ใครปาวะ <laughs> ถ้าจำได้ stage นั้นจะเป็น stage แรกของน้องป๊อปเปอร์ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือป๊อปเปอร์ขึ้น stage N5 ครั้งแรกในฐานะที่ขึ้นทีมแล้วนะฮะเป็นอีกหนึ่ง stage ที่ประทับใจมากอยากที่จะเก็บทุกอย่างไว้ต่อมาครับผมอันนี้มา N5 อีกรอบหนึ่งนี่แน่นี่ให้ดูครับให้ดูรูป เหตุผลที่ผมเลือก stage นี้นะครับเพราะว่าสุ่มได้แน่นอนอยู่แล้วเป็น stage แรกของน้องพีคที่ขึ้น N5 เลยนะครับเพราะปกติตอนนั้นน้องพีคยังไม่ติดทีม B3 นะครับเหมือนน้องก็จะเป็น sub หลักๆอ่ะน้องจะอยู่ B3 แต่นี่เป็นครั้งแรกที่น้องขึ้น N5 ด้วยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสพิเศษเราอยากจะดูน้องใน part N5 ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกนะไม่ได้ ship อะไรเลยความเป็น shipper ออกมากเลย Petchphu นะ <laughs> ข้ามมาที่ stage ของน้องคนนี้บ้างนะฮะนี่อยู่ตั้งนานแล้วนะน้องยาหยีนี่คือภาพ stage ล่าสุดที่ผม pre มานะครับก็คือ stage วันเกิดของน้องยาหยีนั่นเอง อันนี้เป็น stage B3 นะครับผมดูดีไซน์ครับเปลี่ยนไปแล้วเห็นปะข้างล่างผมชอบโทนสีของ B3 มากๆนะดูดิ เป็นโทนขอบดำแล้วก็ตัวอักษรเป็นสีแบบทองๆแล้วน้องยาหยีก็คือติดทีมมาด้วยนะน้องก็จะได้เป็น stage ที่แบบเต็มตัวแบบของ B3 อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปดูอยากไปให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแถวนี้น่าจะเป็น G110 นะครับอันนี้ก็ใกล้อยู่ประมาณนึงนะครับเป็นฝั่งขวานะตอนนั้นจำได้ว่าดูก็รู้สึกว่าก็โอเคนะสิ่งที่ผมประทับใจก็คือว่าเหมือนเราได้รู้จักน้องยาหยีมากขึ้นได้เห็นว่าน้องจริงๆอ่ะน้องเป็นคนคุยไม่ค่อยเก่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะไปหาเรื่องคุยกับน้องในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นน้องก็ได้เต้นกับพี่ปันด้วยนะน้องก็ชอบพี่ปันมากๆที่ขึ้นด้วยกันจะเป็นโอชิเบะเวอร์ชันที่เป็นปันกับน้องยาหยีนะครับผมก็น่ารักมากน่ารักมากได้เห็น moment อีกมุมหนึ่งของน้องนะครับมีโอกาสก็จะได้ไปเจอกันงานจับมือในอนาคตก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ stage หรือสิ่งที่น้องชอบในอนาคตอีกทีหนึ่งนะฮะวันนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็น stage วันเกิดน้องยาหยีนะครับผมมีภาพเล็กน้อยก็คือว่าแฟนๆเขามาทำโปรเจกต์ให้กับน้องนะครับก็คือให้น้องมาถ่ายภาพรวมกับแฟนๆแล้วก็ น้องก็ได้มาเห็นเค้กวันเกิดหรือแบบโปรเจกต์ต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมถ่ายมาให้เห็นคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันยังมีเรื่องของโควิดที่ระบาดหนักอยู่ก็เลยทำให้มันจัดโปรเจกต์อย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าพอมาตรการทุกอย่างมันเริ่มผ่อนคลายลงเนี่ยก็เริ่มสามารถที่จะจัดอะไรแบบนี้ได้แล้วนะครับน้องมาถ่ายรูปกับโปรเจกต์อะไรต่างๆ ก็ดีใจครับที่ได้เห็นภาพอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ยินดีไปกับน้องด้วยนะครับก็ happy birthday ย้อนหลังกับน้องในวันนั้นด้วยนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นกับ Theater BNK48 นะครับใครที่ pre รูปหรือไปดู stage ไหนแล้วประทับใจอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า theater เราจะได้ดูอีกทีเมื่อไหร่นะฮะมันก็เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งแล้วกันนะว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้ดู theater ที่เดอะมอลล์บางกะปินะมันก็เป็นสถานที่ที่เราก็ผูกพันมาตลอด 5 ปีนะฮะตั้งแต่ยังไม่มีรูปอย่างนี้ยังไม่มีย้อนหลัง stage party stage trainee stage waiting stage โอ้โหมันเยอะมากคือมันเป็น feel ที่ดีมากๆในการดูแต่ละครั้งนะครับเพราะว่ายังไงก็อยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยสุ่มเลยเนี่ยได้ลองสุ่มสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะประทับใจการดู theater แบบสดๆจริงๆนะฮะมากกว่าแค่ดูในจอนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวัน อะไรวะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์นี้นะครับงานคอนเสิร์ตรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนที่เสียน้ำตาแน่ๆ <laughs> เจอกันครับ